มายังแอบแม่ชีก่อน โอเคนะครับ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมนะครับ การ Channel กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Roblox กันอีกแล้ว วันนี้อยู่กับ map ที่ชื่อว่า evilnun นะครับ เรามาเล่นใน Roblox กันบ้างใน Roblox กันบ้างนะครับ ก็จะเป็นยังไงนะสวัสดีเพื่อน นายหนีแม่ชีอยู่ใช่ไหม แม่ชีอยู่ไหน เพื่อน พาเราไปหาแม่ชีหน่อย พาเราไปหาแม่ชีเดี๋ยวนี้ โอ้โหแม่ชีตรงนี้ครับ แม่ชีตรงนี้เลย เรามาเก็บ อันนี้อะไรอะ crowbar มันคือ crowbar แม่ชีหายไปแล้ว What ไปเออเออแม่ชี อย่าทำอะไรเลย เฮ้ยปิดประตูเลยปิดประตูแอบแอบหาที่แอบก่อน แม่ชีผมขอโทษนะ แอบก่อนนะ แม่ทางออกอยู่ไหนอะ ผมจะเป็นเด็กดี ผมจะเป็นเด็กดีโอ้ ผมจะเป็นเด็กดี ดูเขาดิ เขาทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้นะ โอเค เฮ้ยมันอยู่ไหน เออบอกมาซะดีๆจะบ้าเหรอบอกก็ไอ้นี่แล้วบอกก็โดนจับดีรออะไรอะ
I will help you.
มาครับคือ
Righteous hand.
มาดูกันว่าจะรอดไหม แม่ชีอยู่นี่ครับ อย่างแรกอืม ลงมาด้านล่างก่อน ลงมาด้านล่างแล้ว ตรงนี้ อุ้ยโอ้ยเพื่อน เราไปด้วยดิ จะออกไปข้างนอก ไปไม่ได้ เอาไงดี ต้องใช้คีย์การ์ดถึงจะผ่านไปได้ เออไม่รู้อะ นั้นเดี๋ยวเราจะเราจะตามนั้นเรากลับขึ้นไปข้างบนแล้วกันนะครับ เหมือนแม่ชีมันจะอยู่ตรงนี้ตลอดเลย ค่อยกระดึบกระดึบไป กระดึบ กระดึบ กระดึบเพื่อน ต้องใช้คีย์การ์ดต้องใช้มันล็อกแล้วอะ ค่อยๆกระดึบไป แอบก่อนแอบก่อน อุ๊แม่ชีเดี๋ยวก่อน ผมค่อยกระดึบไปทางนี้ครับ กระดึบ กระดึบ หาของแล้วเพื่อน เพื่อนอย่าบัง ค่อยหาของมีอะไรไหม กดดิเออไม่มี ถ้าเราล่อแม่ชีมันได้ปะ นี่มันห้องจุดแรกแน่เลย ปิด ออกมาด้านล่างครับ ลงไปด้านล่างแล้วจ้า แอบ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 ได้ไหมแอบ แอบ What is this แม่ชีเป็นไรอ่ะ อืม โอ๊ยไม่ เมื่อกี้ตายเลยอ่ะ ที่เดิมมันเนี่ย เราเดินมาด้านล่างอีกครั้งนึงครับ มันก็ตายไปแล้ว เพื่อนเราก็ตายไปอีกคนหนึ่งครับเอาไงดี
Be last.
ก็ไม่รู้นะเหมือนแม่ชีเขาจะอยู่ที่เดิมตลอดนะ เขาไม่เคยไปไหนเลย จังหวะนี้ มาเลยปิดปิดประตูปิด ประตูปิดประตู
I will help you. I will uplift you.
เมื่อกี้เกือบไปแล้ว โอ้โห ไปยัง
You'll meet the others soon.
แอบก่อนแอบรอบมั้ง
You will never disobey again.
คือคัดเอาก่อน
I know you're nearby.
คือแอบก่อนเลยนะ
Wants to be
เมื่อกี้ทำไมเหมือนแม่ชีไม่เห็นเลย เหมือนแม่ชีมีอาการบั๊กด้วยนะครับ แอบทันไหม แม่ชีเป็นไร ไม่โอ๊ยนึกว่าจะทำบั๊กได้เหมือนในเกมจริง จะรอดไหมเนี่ย เพื่อนมาดี โอ้โห ไม่อยู่แล้ว แอบดูแม่ชีห่างๆครับ โอเคเมื่อกี้ผมเซ็ตรูปไปแล้วผมก็ตายทันทีแล้วนะ เรามาอยู่กันอีก map หนึ่งได้ไง ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ผมอยู่ดีนะครับ ผมดูแม่ชีแล้วผมก็มาอยู่อีก map เลย สวัสดีนะครับ มีแบบมีผมเคยเห็นคนเขาเล่นกันในแบบนี้เขาบอกว่าสยองขวัญมากๆมันสยองขวัญเหรอไอ map The Maze อะไรอ่ะ มันสยองขวัญเหรอครับ ผมว่าไม่สยองขวัญหรอกมันน่าจะเป็นเกมตลกนะครับ นี่ The Maze เอิม จะเล่นต่อดีไหมอะ อ่าไหนก็มาแล้วไปต้องไปให้สุดครับ ไปกด play เลย อืม ที่ไหนวะเนี่ย โอเค อะไรกดลาน โอเค กดคานนะครับ กดนั่งสวัสดีเบคอนนายมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย เบคอนโปรเนี่ยชื่อเบคอนโปรจริงเหรอ โอเค อย่างไรให้ทำอะไร เพื่อนเข้ามาโอ๊ย เพื่อนบัง มีให้เก็บไฟฉายด้วยนะ เก็บมาดิ กด กด กดหนึ่ง โอเค กดเปิดก็กดตรงคลิกนะตรงหน้าจอครับ โอเค เข้าใจละ แล้วก็กดตรงกล้อง กดตรงนี้ กด กดหน้าจอเหมือนกันปะอันนี้คืออะไร กล้อง โอ้โห เป็นการถ่ายรูป เพื่อนถ่ายรูปดิ เบคอนถ่ายรูป นี่ เอ้ย ผู้หญิงคุณผู้หญิง แชะ เอ้ย ยังยังยังแชะ เออ เบคอนถ่ายมาแล้ว โอ้ย อันนี้ เฮ้ย อันนี้ก็เบคอน evil เบคอน โอ้โห ทำไมเซิร์ฟนี้มีแต่เบคอนวะเนี่ย อืม นายจะไปทำอะไรกัน มีคนบอกว่าต้องลงไปที่ถ้ำใช่ไหมเออ มีผมเคยเห็นเขาเล่นกันลงไปที่ถ้ำก่อนใช่ปะ ตะมาด้วยกันเปล่าเพื่อน ประมาณคนเดียวก่อนแล้วกัน เบคอน evil เบคอนตามมา evil เบคอน นายเป็นคนดีนะ น่ากลัวว่ะทุกคน เฮ้ย เปิดไฟฉาย เออ โอเค โอเค ไปคนมาคนเดียวก็ได้ ไปซ้ายหรือขวา ขวาร้ายซ้ายดี ขวา ขวาร้ายซ้ายดีนะ ขวาร้ายซ้ายดี ขวาเหมือนเดิม เอาขวาดิ อืม มันก็ไม่มีอะไรนะ โอ้โหแต่ตอนนี้อยู่ในถ้ำนะครับ ถ้ามีถ้ำ เดินไปเรื่อยๆครับ เดินแบบ เออ เราไม่เอาขวา มีทางลง ข้ามไปอีกเลยปะโอ๊ย โอ้ เมื่อกี้ตกลงมาก้นกระแทก อะไรวะเนี่ย สู้ต่อไป เล่นตอนกลางคืนไม่ได้นะครับแบบนี้ เพื่อนนายหนีอะไรมา จะหนีอะไรกัน หนีอะไรมาเพื่อน ทอม ทอมนี่หนีอะไรมา ทอนี่ เอ้ย ต้องกดคานดิ เออ สวัสดีเพื่อน กลัวอะไรกัน เฮ้ย กดดิ เออ เกือบกดไม่ติด อีวิวเบคอนมันนี่ได้ไง น่ากลัวว่ะ เบคอนนั่นทำอะไรของนาย อะไรวะเนี่ย อุ้ย กระดูก กระดูก เอาไงดี ตั้งตั้งอะไรล่ะ โอ้ นึกว่าอะไร กดผิดเอง ทางตันนะครับ มันมีทางออกในตัว มันน่าจะไม่มีทางออกนะครับ มันเป็นเขาวงกตเลยอะ ทางไปทางขวา เฮ้ย ทางนี้มาแล้ว ทางนี้แหละ ทางนี้ปลา ทางนี้เหมือนมาแล้วไง แบตเตอรี่ เอ้ย มีแบตเตอรี่หมดเลยเหรอ เฮ้ย แบบนี้เนี่ย ได้อยู่นะ มีความ มีความเหมือนจริงอยู่ ไปแคบๆเลยครับ ซ้ายขวา อะไรวะ อะไรอ่ะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เมื่อกี้เสียงโคตรดังเลย โอ้โห น่ากลัวเลยครับเกมนี้ เออ จะไม่เล่นต่อดีไหมเฮ้ย ไม่ได้ครับ ต้องไปให้สุดต่อ ไป ลงไปได้ ลงไปต่อครับ มา อีกรอบหนึ่งนะครับ ค่อยๆกระโดด ค่อยๆกระโดด ก้นกระแทก กระแทกอีกแล้วครับ ตัวกระแทกนะรอบนี้ นายวิ่งเร็วมากเลยเบคอน เบคอนโป เฮ้ย นายรอด้วยดิแมน แมนรอด้วย ไม่รอละ เหลือสี่คน ตอนนี้มีสี่คนครับ เอ้าเบคอน เบคอนโปมานี่ เฮ้ยรอด้วยสวัสดีแมน อันนี้ใครวะ อ่านไม่ออก <laughs> ชื่ออะไรก็ไม่รู้ เอ้ยสรุปมันเป็นยังไงกันแน่วะ เออ เปิดไฟดีกว่า เฮ้ย รอด้วยดิ เราตามไป เราตามพวกนี้ไปครับ เราอาจจะอยู่กับพวกนี้ได้ เครื่องเราด้วยดิ กด เออ กดวิ่งได้ โอเค มองไม่เห็น มองไม่เห็นทาง ตูมองไม่เห็น เพื่อนเราด้วย เอาเพื่อนก็อยู่นี่นี่หว่า รอด้วย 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 อ๋อไปอีกฝั่งได้ เออ ทางลับเหรอ มันเป็นทางลับ มันเป็นทางลับครับ อุ้ยทางลับ นี่มันทางลับนี่ ไปดิ น่าจะยากครับ เฮ้ยไปเลย ส่องไฟฉายหน่อย อะไรวะเนี่ย เพื่อนรอเราด้วย เฮ้ยตรงนี้ คุณ เฮ้ยทางลับเหรอปกติในนี้ไม่เคยมีนี่ เฮ้ยมีทางลับด้วยเหรอในเกมผมไม่เคยเห็นมีเลย มันเป็นยังไง เพื่อนเอาขวานเฉาะอีกดิ สวัสดีเพื่อน ส่งน่าจะสุดตรงนี้ครับ ออกไปที่นี่ดีกว่าผมไม่มากับพวกนี้ละ เราจะออกไปผจญภัยเองนะครับ ทางนี้ก็มาได้ปะ ทางลับอีกแล้วเออผมว่ามาทางนี้ดีกว่า ทางนี้จะเป็นทางลับอีกแล้ว มันกลับมาทางปกติแล้ววะ คานไป ขี่มาทางปกติแล้วครับ เออเหมือนไอตัวนั้นมันเจอยาก ระวังมากขึ้น หาทางออกเลยครับมันน่าจะไม่มีทางออกอยู่ในตัวอยู่แล้วปะ ใช่ไม่มีอยู่แล้ว เดาครับ ว่าไม่มีนะผมผมมันก็ไม่มีอยู่แล้วละ ไปขวาละ นึกว่าแบตเตอรี่หมดอีก อันนี้ไม่อันนี้ไม่เลี้ยวตรงไปแล้ว ตรงหน้า โอเคเลี้ยว ไปทางนี้มันปรากฏเฮ้ย เนี่ยตรงมาเรื่อยครับ โอเคตรงเรื่อยๆที่มันมีให้ตรงนะครับ เอ้า ต้องเลือกเองซ้าย อันเดี๋ยวผมจะเป็นเลือกไปขวานะเพราะว่ามันเหมือนวนนะผมว่าเหมือนวน จะรอดไหม มานานแล้วนะไม่โดนเลยดิ ผมว่าไปทางนี้ดีกว่า มืดมาก มืดมาก มืดจริงอันเนี้ย เฮ้ยมืด เอามืดโอ้มืดจริง ทางไหนวะเนี่ย ทางนี้ไหมเพื่อนเราด้วย เอ้า นายหนีอะไรมา ผมเอาชีวิตรอดต่อไปครับ ผีเหรอ สวัสดีน้องแมวคนเดิมใช่ไหม ที่เจอเมื่อกี้ อยู่ไหนวะเนี่ย อะไรเบเขาอะไรน้องแมวเจออะไรเนี่ยทางตัน นึกว่าเจออะไร เฮ้ยผมผมว่าของกดนี้มันใหญ่มาก ผมยังไม่เจอเลย อืม ทางตันอีกแล้วเหรอ อย่าบอกนะทางตัน ก็ไม่มีอะไรนะ สวัสดีเพื่อน คือผมไม่เจออะไรเลยนะ น่าจะหมดแล้วแหละ โอเค คลิปนี้น่าจะมีแค่นี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์นะครับ กดแชร์ กด subscribe กันด้วย อย่าอย่าลืมมาเล่น map พวกนี้ด้วยนะสำหรับวันนี้ bye ครับ อยากให้ผมเล่น map อะไรคอมเมนต์มาได้เลย bye ครับ